สวัสดีจ้าข่อยสิอ่อมบักหอย อ่อมบักหอย แต่ว่า ข่อยบ่อ่อมข่อยบ่เอา หน่วยมันอ่อมเพราะว่ามันเป็น คือจังมันสิเป็นขี้ตะลืนหลายนะก็เลยบ่กล้าจูบเนาะบ่กล้าจูบก็เลยแกะเอาแต่หัวมัน แกะเอาตั้งแต่หัวมันเพราะขมๆนี่แหละค่ะ แกงใส่ แกงหอยขม ใส่ รู้สึกว่าใบอันนี้มันจะเป็นใบอะไรเนาะออริกาโน่มั้งถ้าเอิ่นผิดซื้อผิดเดี๋ยวไปเบิ่งซื้อใหม่ก่อน หอมแซ่บใส่ ใบหอมเนาะค่ะนะแล้วก็มีเห็ดหน่อยหนึ่งเห็ดอันนี้เห็ดสามอัน เห็ดสามอย่างที่พ่อหนูนาซื้อมาให้ข่อยว่าสิมากิน กับ สุกี้ข่อยก็เลยสิเอาใส่กับ อ่อมบักหอยไปนำ อันนี้น้ำอันนั้นเด้อค่ะพี่น้องมันบ่มีน้ำใบยะนางข่อยก็เลยต้องใส่น้ำข้าวมาน้ำแช่ข้าว น้ำแช่ข้าวเหนียวเฮาเนี่ย แกงบักหอยมันสิบ่มักเผ็ดบักหอยมันสิบ่มักเผ็ดเนาะ ผักบัวนี่ผักบัวเนาะ ข่อยก็เฮ็ดยาวๆจังซี่ข่อยบ่เฮ็ดสั้นเพราะว่าเวลามันสุกแล้วเวลากินกับข้าวเหนียวมันสิแซ่บมันสิเป็น อ้วรั่ว ใส่น้ำปลาร้า มีผักซีผักซีก็กินไปหมด ผักอันนี้โคตร หอมแซ่บอ่อมบักหอย ใส่เห็ดไปนำ เห็ดอันนี้เป็นตาแซ่บอยู่ดอกมันบ่แม่นเห็ดอันที่ดอกสีขาวๆอันนั้น ใส่เห็ดไปด้วย โอ้ยออมข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์นี่ข่อยใส่ไปอันอีหยังก็ล่ะ มันจะอยู่ใน ข้าวมาแล้วมันจะอยู่ในน้ำข้าวมาแล้วค่ะเพราะ บ้านเฮาสิมีข้าวเบียร์เนาะอันนี้ฝรั่งมันก็บ่มีข้าวเบียร์ข่อยก็เลยเอาใส่ข้าวสารนั่นแหละข้าวสารที่อยู่ในน้ำข้าวมานั่นแหละค่ะ เฮ็ดไปแล้วก็บักหอยจูบ อยากจูบบ่ได้จูบดอกมันเป็นขี้ตะลึงก็เลยบ่กล้าจูบ บักหอยจูบบ้านเฮาเฮาไปคั่วเอามันเป็นแต่จูบแม่นบ่ค่ะเฮาไปคั่วเอาน้ำทงน้ำมันเป็นแต่จูบเอามาล้าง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  แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในน้ำมันเป็นขี้ตะลึงนะก็เลยบ่กล้าจูบคัก ผักอันนี้แซ่บ มัก จ๋า ทำอะไรไม่ได้คะ มันไม่มีอินเทอร์เน็ตหรอ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งชาร์จแบตก่อน มันไม่มีเน็ต เดี๋ยว เอามาเอาให้ป้าป้า telephone ป้าป้า telephone ยอกบ่ะ อยากเล่นโทรศัพท์ อยากเล่นตุนตุนจ๋า เอาอะไรนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะรอแป๊บหนึ่งค่ะโอเคนะคะใส่ผักใส่ยาวๆแบบนี้เลยเราค่อยไปกินแบบนี้ <coughs> ใส่ยาวๆไปเลย ถ้ามันมีอันข้าวเบียร์บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะข้าวเบียร์บ้านเฮามันสิเหนียวต้วยอ้วลวกจ้า ตอนนี้แหละค่ะลูกอ่ะเสร็จแล้ว อ่ะ อมบักหอย มันอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยพี่น้องไม่ต้องใส่อะไรใส่แต่แค่น้ำปลาร้า อันเดียวจบ โย เสร็จแล้วค่ะผักอันนี้ใส่เข้าไป หอมห่วยห่วยโอ้ยอวกหยวกเสร็จแล้วเจ้าค่ะปิด อ่อมหอยใส่เห็ดน้ำ ใส่ผัก ออริกาโน หอม แซ่บ โอ้ เสร็จแล้วพระเจ้าค่ะกินได้แล้ว กินกับข้าวเหนียวปะกินกับข้าวเหนียวกับปลาแดก ผักเยอะๆปะพี่น้อง